สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจี๊ยบในช่องสงสัยจังกันอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เจี๊ยบจะชวนเพื่อนๆมาต้มเบสชาไข่มุก หรือเบสชาไต้หวัน พร้อมคำนวณต้นทุนน้ำแก้วขนาดต่างๆให้ด้วยค่ะ เจี๊ยบคำนวณให้เฉพาะต้นทุนน้ำนะคะ ยังไม่รวมแก้ว ฝา หลอด น้ำแข็ง และท็อปปิ้งต่างๆ ก่อนเพื่อนๆจะตั้งราคาขาย เพื่อนๆก็อย่าลืมบวกต้นทุนเหล่านี้เข้าไปด้วยนะคะ โดยต้นทุนน้ำของเราเจี๊ยบจะคำนวณจากน้ำดื่มขนาด หก ลิตร ราคา สี่สิบสาม บาท ใบชาสำหรับชงชานมไข่มุกของชาตรามือขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อย บาท น้ำตาลทรายสำหรับต้มน้ำเชื่อม ถุงขนาด หนึ่ง กิโลกรัม ราคา ยี่สิบห้า บาท ในคลิปเจี๊ยบจะไม่ได้ต้มน้ำเชื่อมให้ดูนะคะ อัตราส่วนสำหรับต้มน้ำเชื่อมของเจี๊ยบคือ น้ำตาลทราย สอง กิโลกรัม กับน้ำเปล่า หนึ่ง ลิตรค่ะ พอต้มออกมาแล้วเราจะได้น้ำเชื่อมอยู่ที่ประมาณ สองพัน มิลลิลิตรนะคะ ต่อมาเป็นนมข้นหวานตรามะลิ ถุงขนาด สอง กิโลกรัม ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท นมปรุงแต่งของฟอลคอน ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ราคา สี่สิบห้า บาท ต้นทุนของเพื่อนๆอาจเพิ่มขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เพื่อนๆใช้ และราคาของสินค้าที่ขายในพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่ด้วยนะคะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราจะมาตวงผงชากันก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ผงชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ก่อนชั่งอย่าลืมกดเคลียร์น้ำหนักตราชั่งก่อนนะคะ ผงชาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ หก กรัมค่ะ ชอบมีเพื่อนๆทักเข้ามาถามว่าถ้าไม่มีตราชั่งจะต้องใช้ผงชาประมาณกี่ช้อน อันนี้เจี๊ยบนับได้ ยี่สิบ ช้อนกับต้องมีตักมาเพิ่มนิดหน่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่าน้ำหนักมือของเราในการตักแต่ละช้อนจะไม่ค่อยเท่ากัน มีตักเยอะบ้าง ตักน้อยบ้าง เพราะฉะนั้นเพื่อความเสถียรของรสชาติ ยังไงเจี๊ยบก็อยากให้เพื่อนๆใช้ตราชั่งนะคะ เมื่อตวงผงชาได้แล้ว เราจะพักเขาไว้ก่อนค่ะ มาต้มน้ำกันต่อนะคะ ใส่น้ำปริมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ลงไปในหม้อ ปิดฝาต้มให้เดือด พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้แล้ว เจี๊ยบจะปิดไฟแล้วเทผงชาที่เราตวงไว้ลงไป จากนั้นก็ใช้ช้อนคนผงชากับน้ำร้อนประมาณ หนึ่ง นาที แล้วปิดฝาอบเขาไว้แบบนี้เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาเจี๊ยบจะคนเขาอีกสักนิดนึงก่อน ค่อยนำไปกรองผ่านถุงกรอง สำหรับถุงกรอง ก่อนใช้งานครั้งแรกของวัน เราจะต้องนำไปลวกทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อและกำจัดกลิ่นอับก่อนนะคะ และถุงกรองเราก็ไม่ควรใช้รวมกัน ควรแยกไปเลย อันไหนใช้กับกาแฟ อันไหนใช้กับชาเขียว ชาไทย ชาไข่มุก เพื่อที่ว่ากลิ่นเขาจะได้ไม่มากวนกันค่ะ ในการสกัดน้ำชา วันนี้เจี๊ยบจะสกัดน้ำชาออกมาให้ได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร เลยนะคะ พวกใบชาที่ติดอยู่ก้นหม้อเนี่ย เพื่อนๆก็กวาดออกมาให้หมดเลยนะ เพราะในใบชาเขาจะมีความอุ้มน้ำอยู่ค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ที่คีบอาหารมาช่วยในการบีบสกัดน้ำชาได้ แต่ว่าอย่าบีบคั้นแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวชาของเราจะฝาด ถ้าดูแล้วน้ำยังไม่ได้ถึงปริมาณที่ต้องการ เพื่อนๆก็สามารถเทน้ำร้อนลงไปเพิ่มได้ โดยเราจะค่อยๆเทน้ำร้อนราดลงไปให้ทั่วๆใบชา แล้วใช้ที่คีบอาหารมาช่วยบีบสกัดน้ำชาออกมาให้ได้ปริมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เมื่อสกัดน้ำชาออกมาได้แบบนี้แล้ว เราก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ เจี๊ยบจะปิดฝาพักไว้ให้เย็น แล้วเทใส่ขวด แช่ตู้เย็นไว้อีกประมาณ สิบสอง ชั่วโมงหรือ หนึ่ง คืน เพื่อให้สารต่างๆที่อยู่ในชาเขาออกมาให้เต็มที่ก่อนค่อยนำมาใช้งานค่ะ เจี๊ยบเคยทำรีวิวเกี่ยวกับการพักชาไว้แล้ว เดี๋ยวเจี๊ยบจะแปะไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะคะ และนี่ก็คือน้ำชาที่เราสกัดไว้เมื่อคืนค่ะ จะเห็นว่าสีของเขาเปลี่ยนไปจากเมื่อคืนเลย อันนี้เจี๊ยบไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเลยนะคะ เป็นสีของน้ำชาอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้เบสชาของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เราลองเอามาทำเมนูกันดีกว่าค่ะ เมนูของเราวันนี้เป็นเมนูชานม แก้วขนาด สิบสอง สิบหก และ ยี่สิบสอง ออนซ์ เจี๊ยบมีมาสองสูตรให้เพื่อนๆเลือกเลยนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็ใช้สูตรนั้นได้เลย เรามาเริ่มกันที่สูตรแรกก่อนเลยนะคะ เจี๊ยบขออนุญาตทำสามแก้วพร้อมกันเลยนะคะ ขั้นแรกเจี๊ยบจะใส่เบสชาลงไปในแก้วผสม ปริมาณ หกสิบ มิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์ แปดสิบ มิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ และ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ตามด้วยน้ำเชื่อมปริมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์ สามสิบ มิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ และ สี่สิบ มิลลิลิตร สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สุดท้ายเจี๊ยบจะใส่นมข้นจืดลงไปปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ และ ห้าสิบ มิลลิลิตร สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ จากนั้นใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมทุกแก้วผสมเข้ากันดี เพื่อนๆจะใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนก็ได้นะคะ แต่ที่เจี๊ยบใช้ช้อนก็เพราะมีบางแก้วที่เจี๊ยบจะ top เขาด้วยฟองนมค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมแก้วใส่น้ำแข็งกันเลย สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นี้ เจี๊ยบจะใส่เป็นมุกบุก brown sugar ลงไปก่อนค่อยใส่น้ำแข็งนะคะ ส่วนแก้วอื่นๆ เจี๊ยบจะใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วเลยค่ะ แก้ว สิบสอง ออนซ์ หลังกล้องเมื่อกี้เจี๊ยบแอบใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนให้น้ำชาของเรามีความฟองฟองฟูฟูขึ้นนิดนึงนะคะ เวลาเทลงไปในแก้วแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนแก้ว สิบหก ออนซ์ อันนี้ไม่ได้ใช้ก้านตีฟองนะคะ เพราะเจี๊ยบจะ top หน้าเขาด้วยฟองนมค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ และสุดท้ายแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แก้วนี้เจี๊ยบก็ใช้ก้านตีฟองค่ะ ลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้ สีสันของทั้งสามแก้วนี้เขาก็ดูไม่ได้ต่างกันมากนะคะ สีเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลประมาณกาแฟลาเต้ค่ะ แต่ที่แตกต่างกันก็คือวิธีการนำเสนอแค่นั้นเอง มาค่ะ เรามาลองชิมกันดีกว่า เจี๊ยบขออนุญาตชิมแค่แก้ว สิบสอง ออนซ์แก้วเดียวนะคะ เพราะเขาเป็นเมนูเดียวกันค่ะ สำหรับชาไต้หวันสูตรนี้ของเรา พอดูดเข้าไปปุ๊บ เราจะได้กลิ่นชาหอมฟุ้งตีขึ้นจมูกมาเลยค่ะ รสชาติก็จะหวานหวานหอมหอมใสใส ดื่มง่ายๆ จะไม่ได้เป็นแนวหวานมันนะคะ คือสูตรนี้จะเน้นที่กลิ่นและรสชาติของชาเป็นหลักค่ะ ชามีความเข้มดีแล้วก็ไม่ฝาดค่ะ และนี่คือต้นทุนเฉพาะน้ำไม่รวมแก้ว ฝา หลอด น้ำแข็ง และท็อปปิ้งของแก้วขนาดต่างๆค่ะ เรามาชงสูตรที่สองกันต่อเลยนะคะ ขั้นแรก เจี๊ยบจะใส่เบสชาลงไปในแก้วผสมปริมาณ หกสิบมิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์ แปดสิบมิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ และ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วเจี๊ยบจะใส่นมผสมตามลงไปปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์ เจ็ดสิบมิลลิลิตร สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ และ เก้าสิบมิลลิลิตร สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิธีการเตรียมนมผสมได้ใน อี พี ที่หนึ่ง และ อี พี ที่สอง ของเจี๊ยบนะคะ จากนั้นเจี๊ยบจะคนให้ส่วนผสมทั้งหมดผสมเข้ากันดี แล้วจึงค่อยนำไปเทใส่แก้วน้ำแข็งที่เตรียมไว้ สำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์ ก่อนเท เจี๊ยบจะใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนให้น้ำชาของเรามีความฟองฟองฟูฟูขึ้นสักหน่อยนะคะ ถ้าเทน้ำชาลงไปแล้วน้ำแข็งเขายุบตัวลง เพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วได้เลยนะคะ ส่วนแก้ว สิบหก ออนซ์ เจี๊ยบจะไม่ได้ใช้ก้านตีฟองนะคะ เพราะเจี๊ยบจะท็อปหน้าเขาด้วยฟองนม แล้วก็จะโรยน้ำตาลแดงแบบที่เรากินกับเฉาก๊วยอะค่ะ โรยลงไปที่ด้านบนเบาๆ เจี๊ยบจะไม่ได้พ่นไฟนะคะ แต่ถ้าใครอยากพ่นไฟที่น้ำตาลก็จัดไปได้เลยค่ะ แก้วสุดท้าย แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แก้วนี้เจี๊ยบก็ไม่ได้ใช้ก้านตีฟองนะคะ เพราะแก้วนี้เจี๊ยบจะใส่ไข่มุกโรยลงไปที่ด้านบนค่ะ เท่านี้ชานมไต้หวันสูตรที่สองของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สูตรนี้สีของน้ำชาเขาจะอ่อนกว่าสูตรแรกนิดนึงค่ะ เรามาลองชิมรสชาติกันดูเลยดีกว่า เหมือนเดิมนะคะ เจี๊ยบขออนุญาตชิมแค่แก้ว สิบสอง ออนซ์แก้วเดียวนะคะ สำหรับชาไต้หวันของเราสูตรนี้ พอดูดเข้าไปปุ๊บ เราจะได้กลิ่นหอมของชาสไตล์ไต้หวันอวนขึ้นมาเบาๆ จากนั้นก็จะตามขึ้นมาด้วยกลิ่นหอมของนม กลิ่นของชาเขาจะไม่ได้ฟุ้งแรงขึ้นจมูกเหมือนสูตรแรกนะคะ คือทั้งกลิ่นและรสชาติของชาเขาจะมาเบากว่าสูตรแรกเลย ความหวานก็น้อยกว่า สูตรนี้รสชาติของเขาจะเป็นสไตล์หวานมัน รสสัมผัสจะมีความหนักแล้วก็แน่นกว่าสูตรแรก ตัวชาเขาก็มีความเข้มสู้นมได้ดีเลยค่ะ และนี่ก็คือต้นทุนน้ำของแก้วขนาดต่างๆในสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆชอบสูตรไหนก็ลองเลือกกันดูนะคะ วัตถุดิบทุกอย่างเพื่อนๆสามารถไปเลือกใช้ยี่ห้อที่เพื่อนๆชอบหรือสะดวกได้เลยค่ะ แต่ว่าก็อาจจะต้องไปลองปรับรสชาติดูเองอีกทีนะคะ เช่นเคยค่ะ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยค่ะ อี พี นี้เจี๊ยบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ